ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำการขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ด้วยไหลนะ นี่ผมซื้อต้นพันธุ์มาสองต้นนะต้นแรกที่ผ่านไปตะกี้นี้ อันนี้เป็นไหลที่แตกออกมาแล้ว อันนี้คือต้นที่สองนะครับ นี่คือไหลที่มันแตกออกมานะครับ มันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะฮะ จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามสามสี่นะ สี่หกแปด10ไปเรื่อยนะ อันนี้ผมก็ได้เยอะแล้วนะ จากการที่ซื้อต้นพันธุ์มาแค่สองต้นเองนะฮะ นี่คือต้น จากต้นหนึ่งก็มาสู่ต้นหนึ่งมาสู่หนึ่งสองสามนี่ฮะ อันนี้ผมก็จะตัดไป ลงแปลงนะครับ ลงแปลงปลูกก็จะขยายอีกทีนึงนะ อันนี้ผมได้เตรียมดินไว้แล้วนะ นี่ผมนำมาปลูกแล้วเมื่อ สักพักนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก ต้นที่เจ็ดต้นยังเล็กอยู่ไหลมันไหลไปถึงนู่นผมก็เอาใส่ตะกร้าไว้ก่อนนี่ ใส่ตะกร้าไว้ อันนี้มันอย่าชิดกันเกินไปผมเลยเอาตะกร้าเพื่อที่จะย้ายไปปลูกที่อื่นอีกนะ นี่อันเล็กๆก็ไหลไปเรื่อยฮะ จากการที่ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกเมื่อ ช่วงก่อนปีใหม่เนี่ย ต้นนี้ ผมก็ทดลอง ให้มันออกลูกแล้ว รสชาติหวานดีนะเดี๋ยวรากมัน ถึงก้นตะกร้าแล้วผมก็เอานำมาปลูก ลงแปลงนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปีนี้ต้องมีต้นพันธุ์สตรอเบอรี่ถึง100ต้น นะครับ ดูผมว่ามันจะทำได้ไหมนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ผมจะไม่ มุงสแลน กันแดดด้วยนะ เพราะว่าผมจะปล่อยให้ สู้กับแดดเลยนะ อาศัยว่าใช้ฟาง คลุมด้านข้าง นะครับ เพื่อรักษาความชื้น แค่นั้นนะครับ ส่วนใบผมก็จะให้ปะทะกับแดดเลยนะฮะ อาศัยว่ารดน้ำเช้าเย็นเอานะฮะ เผื่อว่าถ้า ยังไงนะครับก็ ให้มัน มีภูมิต้านทานในเรื่อง แสงแดดนะครับ สร้างภูมิต้านทานด้วยตัวของมันเองเลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นพันธุ์ที่ สามารถทนกับสภาพอากาศร้อนได้นะครับแดดร้อนๆได้นะ วันนี้เป็นวันที่1 มีนาคมนะครับ 2564 นะที่ผมปลูกเนี่ยผมก็จะ ขยายให้มัน ผมทำคันคูคันขึ้นมานะ ให้มันเดินตาม คัน ที่ผมได้ ทำขึ้นนะครับก็จะขยายให้ไปใน แนวยาวไปนั้นนะ นี่ครับ ใช้ดินทับไว้แล้วก็ แค่นี้แล้ว ปกคลุม ด้วยฟางอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆในช่วงแรกๆนี้นะ หลังจากที่มันเติบโตแล้วก็จะตัดเส้นไหลนี้นะ ให้มันหากินเองนะครับ แล้วมันก็จะขยายออกไปเรื่อยๆ นี่ครับใช้ฟางคลุมไว้แบบนี้ นี่ทุเรียน นี่ก็อีกต้นหนึ่งเล็กๆ ไหลเล็ก อยู่ในตัดแล้วก็เลยเอามาขยายออกมาดูมันจะทนได้อยู่ได้ไหม นี่ครับ นี่ต้นแรก ที่เอามาปลูก ส่วนตรงกลางนี่ก็คือไหลนะครับ ไหลมันแตกออกมาจากพุ่มใหญ่ๆด้านข้างนู้นนะ นี่ก็จะเป็นองุ่นนะ องุ่นนี่ก็ เจริญเติบโตเร็วมาก แป๊บเดียวสูงท่วมหัวนะ อันนี้ปลูกช่วง หลังปีใหม่นะ นี่แหละครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมา ถ่ายต้นองุ่นตัดแต่งกิ่งมันนะครับตัดยอด นะครับ แล้วก็ ตัด มือ นะครับ มีก้อนฟาง ใช้จะฟาง นำฟางมาคลุมสตรอเบอรี่ที่ปลูกใหม่ แต่ก่อนอื่นก็ต้อง ปูทางเดินก่อนนะครับผมจะเดินด้านข้าง ถ้าไม่ปูเดินลำบากครับมันเป็นดินเหนียวนะครับตรงนี้ ดินสีดำๆนี่เป็นดินเหนียว ครับ คลุมกัน ความชื้นระเหยออกไปนะ ปลูกรวมกันกับองุ่นเลยนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ายังไงสตรอเบอรี่มันก็ไม่เป็นพืชต้นสูงนะ ก็จะใช้องุ่นเป็นสแลนบังแสง สำหรับองุ่นผมก็จะไม่ คลุมด้วยพลาสติกนะครับปล่อยให้มันสู้แดดเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะคลุมมัน ดูว่ามันจะมีเชื้อราน้ำค้างเยอะไหมนะครับ ก็คอยแก้ไขเอาทีหลังนะฮะ องุ่นก็เพิ่งลงนะครับ ปลูกเพิ่งแตกตาออกมานะครับจาก การปิดตา เดี๋ยวก็จะมาถ่ายองุ่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้ขอ ปลูกสตรอเบอรี่ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ชุดนี้ก่อนนะครับ ปูทางเดินครับ ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายก็สายหน่อยนะครับปวดหัวนิดนึง ส่วนนี้พริกไทยนะฮะ ตั้งใจที่จะขยายพันธุ์เหมือนกัน ซื้อมา5ต้นนะครับ จะให้มันขึ้นไปกับต้นสะเดานี้นะ จะไม่ทำเสานะครับ เพราะว่าเจตนา ปลูกช่วงนี้ก็คือปลูกเพื่อขยายพันธุ์ สำหรับ ที่จะปลูกเป็นเสาก็ รอให้พวกนี้ใหญ่ก่อนนะโตก่อนนะครับ นี่ก็ปลูกไว้ กับต้นเพกานะ แล้วนี่ก็จะปลูกคู่กับต้น ประดู่ นี่ครับ ให้มันขึ้นไปเลย แล้วก็ตัดยอดขยายพันธุ์เอานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสัก อ้าว ต้นสักเล็ก อันนี้เม็ดสักมันหล่นลงมาโอ้โดนสายยางดึงพาดหัก ลองเสียบไว้ แล้วค่อยย้ายไปปลูกที่อื่นนะเสียบไว้ให้มันติด อีกก่อน จริงๆแล้วต้องตัดให้รากสั้นกว่านี้เลยนะตัดต้นออก แล้วก็ย้ายไปเอาเฉพาะหัวมันนะไปปลูก ปลูกง่ายครับ ต้นสักนี่เหมือนกันครับพวกนี้สองต้นนี้ก็จะย้ายไปปลูกที่อื่นเหมือนกันนะ นี่พริกไทยจะให้มันขึ้นไปกับต้นสักต้นนี้เลย ต้นสักต้นนี้ก็ปลูกได้5 ปีแล้วนะ โตมากสูงมากครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นปลูกคู่กับต้นประดู่ประดู่นี้ก็5 ปีเหมือนกัน ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามผลเรื่อยๆนะผมจะอัปเดตเรื่อยๆให้ชมกันนะครับว่า ผลของต้นไม้แต่ละต้นเป็นยังไงนะครับ บนพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ